สวัสดีครับ ผม
เด็กชายแตงโม
บอกเลยเดี๋ยวเขาไปตัดต่อเอา
วันนี้ผมชื่อเด็กชายจงมนครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรามินยามันครับ สวัสดีครับผมชื่อจีรศักดิ์แสงสายแก้วครับ
เป็นครับผมชื่อโรเบโตขี้ขาดัก
แล้วต้องขี้กระดัก
ดี สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบรรดาครับ
วันนี้จะเป็นการแข่งขันนัดกระชับมิตรอุ่นเครื่องฟุตบอลชาย ประเภท
ประเภทปีหนึ่ง
ประเภทหนึ่งประตู
ต่อศูนย์
ศูนย์
และนักเตะ
ครับ
เฮ้ย
ไปรับชมได้เลยครับ ปีด จับเตะจับเตะ
เร็วเขาเปิดแล้ว
บอลอยู่เจ้าปัญญาเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาว่าไงครับเจ้าปัญญาล็อกหลบเจ้าแตงโมแตงโมเจ้าปัญญาเจ้าปัญญา โยนครับ เจ้าเตวลากรเจ้าปัญญาล็อกหลบมาลูกนี้เจ้าปัญญาเจ้าปัญญาสัตว์ตัวใจเข้าไปแล้วเอ็นโกเอ็นโกเอ็นโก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  ตอนนี้เจ้าปัญญา เจอกับทีม รวมนักเตะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วลูกนี้เจ้าทิเบตเปิดมาวรากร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  แล้วยิงเข้าตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอ็นโกเอ็นโกเอ็นโก
เอาเฮ้ยลุกขึ้น
เอ็นโกเอ็นโกหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับเจ้าวันนี้ผู้รักษาประตูเปิดบอลไปติดเตวรากรแล้ว จอมตัดบอลลูกนี้ครับผู้รักษาประตูครับ เจ้าทิเบต เดี๋ยวเปิดบอลครับลูกนี้เปิดมายาวๆบอลอยู่กับเจ้าปัญญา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  เจ๊กจักเจ๊กจักสับขาหลอกลูกเจ้าปัญญาติดเตวรากรเตวรากรไม่ให้บักเจ้าอโมบักอโมเปลี่ยนไปครับเดี๋ยว ผู้รักษาประตู คว้าด้วยได้ เอาเลยเปิดมาลูกนี้ บอลอยู่ที่เจ้าปัญญาเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาดอกบอลขึ้นเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาพักบอลจังหวะนี้เจ้าปัญญา เจ้าปัญญาล็อกหลบเจ้าเตวรากรครับล็อกหลบไม่ผ่านครับแล้วเตวรากรครับล้มไปนี่เราวิ่งลุกมาเล่นบอลต่อแล้วเตวรากรสับหลอกครับเตวิ่งเตวิ่งเตวิ่งเตวรากรเตวรากร เตวรากรเปิดให้เจ้าอาโมแล้วติดเจ้าทิเบตครับแล้วเจ้ามาเรียบยิงเลยยิงเข้าเข้าไปแล้วไม่เข้าครับบอลชนเสาครับลูกนี้ น่าเหลือเชื่อจริงๆไม่เข้าครับลูกนี้ เดี๋ยวจะไปรับเล่นบอลต่อครับบอลออกเจ้าเตะไปครับ บอลอยู่ที่เตวรากรเตวรากร เตวรากรติดเจ้าปัญญา เลยชื่อว่าปัญญาปัญญาต้องฉลาด ปัญญาตัดเข้าใน ปัดโค้งตรงนี้ครับ ผู้รักษาประตูคว้าไม่ได้ครับ ครับผู้รักษาประตูจะเปิดได้ใครครับลูกนี้ผู้รักษาประตูวิ่งมาเปิดซอยเท้าแฮนด์ปิด
ไม่กูก็ใช้หัวโมงด้วย
ฟรีคิกครับ
ใช่แบบนั้นน่ะ บอลแข็งนะ
มีกำแพงมั้
ไม่ไม่มี ไม่มี
กำแพงมีปะ
มีมามี
กำแพงครับ กำแพงต้องมีครับอย่างน้อยหนึ่งคน
โอ้ย
ปิด แล้วเจ้าปัญญาวิ่งมา ใส่ด้วยสายโอ้โหขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับลูกนี้โอ้โหเอเมริโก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 โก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 
ไม่ชนะหรอก
เปิดมาลูกนี้เปิดมาโดงโดง
เปิดไม้พ่อมึงเหรออย่างเงี้ย
เตวะรากรมะละกอ เตมะละกอ มะละกอ มะละกอช่างเขนิดเปิดติดเจ้าปัญญาชื่อว่าปัญญาต้องฉลาดครับ เปิดติดเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาเลี้ยงมาเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาจี้จี้เจ้าปัญญาจี้เจ้าปัญญาจี้แล้วซัด ไม่เข้าครับลูกนี้น่าเหลือเชื่อจริงๆครับ เปิดมาลูกนี้ครับเจ้าปัญญาบอลติดเตะปิด เป็นฟรีคิกลูกที่สองของทางด้านเจ้าปัญญา เจ้าปัญญาขึ้นชื่อตรงนี้ครับ
อ่ะตัดใส่ดิ
ฟังเสียงผู้รักษาประตูนะครับเฮ้ย
เรื่องมึงไม่ได้หา
ฟังเสียงนกหวีดครับ ครับตรงนี้ครับ
ตัดใส่เนี่ย
ปิด แล้วซัดด้วยด้วยสายเจ้าปัญญา เข้าไปแล้วเอเมริโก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  โกเอเมริโกเอเมริโก
ใช่ใช่ใช่
เอเมริโก โกโกเอาเลย เปิดมาลูกนี้เจ้าปัญญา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  เดี๋ยวยิงครับลูกนี้ เดือกสับหลอกผู้รักษาประตูเร็วติดเซฟผู้รักษาประตูเดี๋ยวจะมาเร็วผู้รักษาประตูนอนมาเร็วจะเข้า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 เอ๊ะเอ๊ะเร็วเจ้าปัญญาโดนกับเจ้าอาโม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 เลยอาโมแล้วลูกนี้จะบอกเดี๋ยวไปเข้าเดี๋ยวไปเข้าออกไปแล้วครับลูกนี้
ลาสื่อตาม
เปิดเลย ให้อาโมอาโมเอาบอลไม่ได้ครับเจ้าปัญญาปัญญาปัญญา ปัญญาแล้วซัดลูกนี้ครับ ไม่โดนครับเป็นตั้งตั้งเตะจากผู้รักษาประตู
เล่นแบบไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นก็กลับบ้านไปห้อง
ลูกสาประตูตั้งเตะครับ เตะไม่ซ้ายลูกนี้เจ้าปัญญา เจ้าปัญญาโดนสกัดบอลไม่ว่าแล้วกรรมการปล่อยให้เล่นต่อครับเร็ววะลากรตั้งเขียนดีเร็ว อาโมยิงไม่เข้าครับวลากรครับช่างเขียนดี ออกแล้ว
หนึ่งต่ออย่ามาหนึ่งต่อ
รับอาโม อาโมเหลืองมา อาโมครับจะผ่านเจ้าปัญญาครับ ไม่ผ่านครับลูกเนี้ย ยังไม่ออกครับเล่นต่อ แล้วอาโมวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาจะมาเปิดให้วลากรวลากร
มาแล้วก็บอลบอล
มาลากรแล้ว จะติดเซฟเจ้าทิเบตไหม แล้วบอลยังคุกคิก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  แต่วรากรได้เข้าไปแย่งบอลกับเจ้าปัญญาเจ้าปัญญา เลี้ยงบอลครับจังหวะนี้ครับ เลี้ยงบอลครับจังหวะนี้ อาจจะ ส่วนชื่อว่าปัญญาปัญญาก็ต้องมีปัญญาวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้อาโมบอกเลยครับลูกนี้เออจะเป็นเจ้าอาโมครับ คือการสอนจังหวะที่เจ้าปัญญาสามารถลุ้นประตูได้แล้วเจ้าปัญญา น้องมาลัดติดเจ้าโมเจ้าโมเจ้าโมนี่เจ้าอาโม เจ้าอาโม ไปผ่านเจ้าปัญญา วันนี้เล่นไม่เก่งแต่วิ่งขยันครับ หลอกหลบเจ้าปัญญาจังหวะนี้ว่าไง ว่าไง ผมบอกมาครับจังหวะนี้ ไม่ฟาวครับเป็นจังหวะกระแทกครับไม่ฟาว หมดละก่อน มาก่อนเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาวิ่งมาซัดตูมไม่ซัด เร็วไม่เข้าเร็วยิงออกจังหวะนี้ เนี่ยไปตามมาครับเป็นสองประตูต่อสาม ทีเบตเจ้าทีเบตเปิดมา เจ้าปัญญาเจ้าปัญญาดูนี่ครับบอลอยู่เจ้าปัญญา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 วิ่งเข้ามาสับหลอกหลอกนี่มาลากอนไม่ได้เร็วได้ครับลูกเลยสับด้วยใส่เอไปโกเอไปโกเอไปโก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  หนึ่งเอาเลย เจ้าปัญญาเปิดมา เจ้าปัญญาปัญญา ปัญญาขึ้นชื่อว่าปัญญาปัญญาต้องดี ปัญญาบ้างครับเลี้ยงไปตรงนู้นแล้วครับ ขึ้นชื่อว่าเจ้าปัญญา เจ้าปัญญาใช้สมองครับ เจ้าปัญญาอยู่นู่นแล้วครับ เจ้าปัญญาสับหลอกมาเจ้าปัญญาแตะวิ่งครับ แล้วเจ้าหลอกเจ้าอาโมไปได้ครับลูกนี้ไม่ฟาวครับจังหวะนี้จังหวะนี้วิ่งเข้ามาเข้ามาขาวจังหวะนี้จะยิงเพื่อชนะได้หรือเปล่าเจ้าที่เป็นครับจังหวะนี้เจ้าปัญญาสับหลอกแล้วจักรยานเจ้ามานี่เจ้ามานี่เอ็มโก จะสามารถเจ้าชนะได้ไหมเร็วไม่ได้ครับไม่ฟาวลูกนี้ไม่ฟาวเล่นต่อครับจะชนะเล่นต่อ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  แล้วยังไงครับ
เป้า
ไม่ฟาวครับ
โดนเขตมันจับดู แขนขาดแค่
นะครับเปิดครับลูกนี้ เปิดมาเดี๋ยวติดเจ้าตีมาละก่อนครับ เจ้าปัญญาขึ้นชื่อว่าปัญญา ปัญญาต้องมีสมอง ปัญญาสับลอกลูกนี้ครับไม่ผ่านเจ้าเตวรากร สับหลอกมาลูกครับผ่านเจ้าเตวรากรเจ้ามาหรือเปล่าเจ้ามานี่เจ้ามานี่สับหลอกหนึ่งบอลหนึ่งที่แล้วพลิกพลิกพลิกลูกนี้พลิกบอลเร็วจับได้เลยพลิกบอลจังหวะนี้บอลที่เจ้าเตวรากร ปิด
อ๋อ
เป็นฟรีคิกกับลูกนี้
โอ้ยอยากโอ้
ปิด ตีวรากรใส่ฟรีคิกเปิดให้เจ้าอาโมอาหมอยอาโม โอ้ทำบอลตกเข้าไปในรูป่าอีกครับ อาโมไม่ผ่านเจ้าปัญญา เจ้าปัญญาเจ้าปัญญาไม่ฟาวครับลูกนี้เห็นเล่นที่บอลครับ ไม่ฟาวลูกนี้ เจ้าปัญญา เจ้าปัญญา แล้วจะเป็นเตมลากอนเตมลากอนเตมลากอนซัดโตมเข้าไปแล้วครับ ไล่กันมาเป็นสามประตูต่อหนึ่งเจ้าปัญญาเจ้าปัญญาจะสามารถยิงเพื่อชนะได้หรือเปล่า ปิดเวลากรเปิดมาเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าอาโมอาหมอยอาโมซัดตูม ตีเสมอเป็นสี่ประตูต่อสี่นะครับจังหวะนี้ครับ ครับใครยิงเข้าชนะไปเลยครับจังหวะนี้ เจ้าที่เบสเปิดมาลูกนี้ มองเจ้าที่อาโมอาโมยิงไม่เข้าไอ้มาเข้าไปแล้วผู้ชนะเป็นเจ้าปัญญาเฮนโกเฮนโกเฮนโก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  นักกีฬากลางสนามครับ ครับเขาบอกว่าเขาเล่นซิกแพคแล้วเขายิงโหดครับ รางวัลผู้แพ้ที่จริงใจครับ ไม่ได้ร้องไห้อะไรเลยครับได้ขนมไปครับแบ่งกันกินนะครับ
ครับ ไปกินคนเดียวแม่ง